สวัสดีเป็นทางการนะอาจารย์หนูนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์แม่อาจารย์อาจารย์แม่พันธุ์และอาจารย์หนูวันนี้ก็ดีใจมากๆเนาะเพราะเป็นคลาสพิเศษของเราทั้งสองก็บอกว่าเป็นคลาสพิเศษหมายถึง เรากำลังนำศาสตร์สปาเนี่ยที่เป็นศาสตร์หลาย ๆ ศาสตร์มาประยุกต์มาประยุกต์เพื่อเยียวยาเยียวยาและบำบัดเดี๋ยววันนี้ใครจะเป็นผู้ที่ถูกเยียวยาบ้างอ่าดูอย่างนี้นะลูกเพราะวันนี้ศาสตร์ในเรื่องของปกติเราจะใช้กัวซาบำบัดเนาะแต่วันนี้เราไม่ใช่แค่กัวซานะอาจารย์หนู
ใช่ค่ะแม่
เรามีส้อมเสียงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าส้อมเสียงคืออะไรเดี๋ยวมารู้กันว่าเอ๊ะส้อมเสียงทำไมถึงไปอยู่ในเขาเรียกว่าการบำบัดได้โอ้โหคุณรู้ไหมอาจารย์ทึ่งศาสตร์นี้มากๆเนาะเดี๋ยวเราจะมารู้กันเนาะวันนี้ศาสตร์ในเรื่องของส้อมเสียงกัวซาบำบัดเข้ามา head spa อินเดียเข้ามานะคะวันนี้จะได้เรียนแล้วก็สปาเวียดนามด้วยนะคะการกดจุดไล่เส้นเราจะเชื่อมหมดแล้วที่สำคัญวันนี้อาจารย์ไม่ได้แค่ภายนอกนะลูกเราจะมีตัวเฮโมฮิมค่ะเฮโมฮิมที่หยิบเฮโมฮิมให้หน่อยลูกเฮโมฮิมที่เราจะไปใช้เรื่องของการปรับสมดุลเรื่องเลือดเลือดภายในนะคะเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ในการเยียวยาในการช่วยเรื่องไมโครงไมเกรนการปวดหัวได้ทั้งหมดวันนี้เราก็จะนำเรียกว่าผลิตภัณฑ์ของอาโทมี่ที่เป็นเกาหลีมามาเชื่อมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราจะตรวจสุขภาพร่างกายลูกค้าก่อนเพราะฉะนั้นวันนี้นักเรียนที่มาเรียนนะคะครูที่มาเรียนทั้งหลายก็จะได้ศาสตร์วิชาทั้งหมดห้าศาสตร์ด้วยกันนะคะเดี๋ยวเจอกันนะคะอาจารย์หนูนะวันนี้อาจารย์หนูเตรียมมาเยอะแยะเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะแม่ ใช่ค่ะเนี่ยโอ้โหเยอะมากค่ะ
คร่าวๆเลย นะคะ
วันนี้นะคะจะมีในเรื่องของการเรียน head spa อินเดียนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เรียนในเรื่องของการสระผมสไตล์เวียดนามนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีในเรื่องของกัวซาบำบัด
ค่ะ
แล้วก็นวดผ่อนคลายด้วยนะคะ แต่จะเป็นในแบบฉบับของชมรมกัวซาและ
และโรงเรียนเสริมสวยพรพนาของเรา
พรพนาเท่านั้นนะคะ
อ่าเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นคลาสพิเศษใครที่อยากจะเรียนใครที่อยากจะรู้แล้วนำวิชานี้ไปดูแลครอบครัวดูแลตัวเองหรือนำไปเป็นวิชาชีพก็ติดต่อที่โรงเรียนเสริมสวยพรพนาและสถาบันพันนภัสและชมรมของเรานะคะเจอกันค่ะ
อ่า